สวัสดีค่ะ เอิญนะคะ
ใส่ค่ะ
ซึ่งพวกเราสองคนนะคะก็เป็นตัวแทนนะคะที่ไปให้ความรู้นะคะในโครงการ ifit reddot Sendind hugs โอบหัวใจไร้ยุงกวนนั่นเองค่ะ
ใช่ซึ่งพวกเรานะคะก็ไปกับทางซอฟเฟลนะคะ
พวกเราเนี่ยได้ไปลงพื้นที่กันจริงๆนะคะทั้งหมด 11 พื้นที่นั่นเองค่ะ
ใช่ทั้ง11ทั้งพื้นที่นะคะซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าทุกโรงเรียนเนี่ยทุกคนอ่ะเขามีชุดความรู้เนาะชุดความรู้ทั้งชุมชนและโรงเรียนด้วยนะคะแต่ว่าเขายังไม่ได้ตระหนักรู้ถึงตรงนี้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดได้ง่ายมากๆแล้วก็ใกล้ตัวมากๆค่ะซึ่งพวกเราก็ได้ไปให้ความรู้นะคะแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้ทำกิจกรรมเพื่อได้เห็นภาพเหล่านั้นจริงๆว่าถ้าเราป้องกันไม่ถูกวิธีเราดูแลรักษาตัวเองไม่ถูกวิธีเนี่ยมันสามารถเกิดไข้เลือดออกได้อย่างแบบรวดเร็วเลยจริงๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนนะคะได้ตระหนักรู้ถึงวิธีการป้องกันเหมือนที่พลอยใสบอกนะคะแล้วก็เราเลยนำซอฟเฟลไปแจกให้ทุกคนนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ทั้งชุมชนนะคะรวมไปถึงน้องๆทุกโรงเรียนเนี่ยหลังจากที่เขาได้ซอฟเฟลไปอ่ะเราก็สอนวิธีใช้อย่างถูกต้องนะคะเพราะว่าถ้าเราได้เอาไปใช้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็สามารถป้องกันได้อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเราต้องขอขอบคุณซอฟเฟลมากๆจริงๆนะคะที่ได้สร้างโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ตระหนักรู้ถึงโรคไข้เลือดออกอย่างเต็มรูปแบบ
ใช่ค่ะแล้วต้องขอบคุณบริษัทซอฟเฟลประเทศไทยจำกัดมากๆเลยนะคะที่ให้โอกาสเราเนี่ยได้ไปเจอทั้งคนในชุมชนนะคะแล้วก็น้องๆโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลนะคะแล้วก็หวังว่าความรู้ที่พวกเราได้ให้ไปนะคะจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะแล้วก็ป้องกันไข้เลือดออกได้อย่างเต็มที่ค่ะ
เย้
ต้องขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
ขอบคุณทางโครงการ
ขอขอบคุณกิจกรรมดีๆ
ต้องขอขอบพระคุณ
ต้องขอขอบคุณ
ต้องขอบคุณกิจกรรมจากซอสเฟลนะคะ
ขอขอบคุณ
ต้องขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณโครงการโอบหัวใจไร้ยุงกวนของซอฟเฟลแล้วก็ Reddot ด้วยนะคะ
ได้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันยุงลายค่ะ
ได้ความรู้เกี่ยวกับ แหล่งเพาะพันธุ์ของยุงครับว่ายุงเพาะพันธุ์ได้จากสาเหตุอะไรบ้างครับก็อย่างเช่นที่ที่เป็นแอ่งน้ำขังครับแล้วก็ ที่อับชื้นครับ
เป็นแบบความรู้เกี่ยวกับ เรื่องพวกยุงลายแล้วก็โรคที่มาจากยุงลายครับ
พยายามอย่าให้มีแหล่งน้ำ มากนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นแหล่งสะสมยุงลายได้
ยุงส่วนใหญ่เนี่ยวางไข่ในน้ำครับเราก็ควรแบบเทน้ำทิ้งทุกสัปดาห์เลยวันนี้ครับ
ก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับถ้านอนก็นอนในมุ้ง
Sending ค่ะ
โอบหัวใจ
ไร้ยุงกวนเฮ้